ช่วง Color Talk ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Color Talk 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 ค่ะรายการ Colourful Colouryo ค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ แขกรับเชิญนะคะ ต้องขออนุญาตทำท่าทำทางแบบว่าเข้ารายการนิดหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะโยก็ยังคงนั่งอยู่นะคะ กับคุณเจริญนะคะ จากคณะหุ่นละครเล็กคลองบางหลวงค่ะ
คณะคำนาย
คณะคำนายนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็นมีใครมานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งทั้งหมดทั้งสามท่านยังไงคุณ
ทั้งหมดนี้คือศิลปินนักแสดงที่บ้านคลองบางหลวงคณะคำนายครับ
ค่ะเมื่อนี่ค่ะพอดีเมื่อเมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึงทั้งสามท่านและนะคะได้มีโอกาสได้มานั่งตรงนี้แล้วและที่มือที่ถือนี่ก็
หน้ากากที่ผมบอกนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เวลาเราแสดงเราจะต้องใส่หน้ากาก
ค่ะยังไงแนะนำแต่ละท่านได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อนพดลหงศรีสกุลครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ เฉลิมวุฒิฉัตรรุ่งเรืองกุลครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ธนกร พจรพิษครับ
ค่ะทั้งสามท่านนี่เป็นนักแสดงที่เอ่อที่จะ
นักแสดงเชิดหุ่นใช่
ที่เชิดหุ่นใช่ไหมคะที่จะมาแสดงให้เราดูในวันนี้
ครับ ใช่ครับ
นะคะเมื่อสักครู่ขอถามนิดนึงได้เมื่อสักครู่ที่เห็นภาพที่ไปนี่คือบ้านศิลปิน
บ้านศิลปินใช่ครับใช่
ค่ะ ที่บอกว่าเป็นแหล่งรวมของทั้งสามท่านที่จะร่วมแสดงที่ได้
หลายชีวิตหลาย
ใช่ฮะ
เป็นฐานที่มั่นครับ
ชีวิต
ฐานที่มั่นนะคะ
หลายชีวิต
หลายชีวิตทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ชีวิตคะ
ครับ จริงๆทั้งหมดสิบห้าชีวิตครับ
ค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ากว่าจะได้ทั้งทั้งทีมนี้มาเนี่ยเขามีอยู่ทีมหนึ่งที่ไปไต้หวัน
ครับผมไปไทเป
ไปแสดงอะไรคะที่ไต้หวัน
นะ ก็
เป็นการเผยแพร่ครับ
อือฮึ
เผยแพร่ทางทางการแสดงหุ่นของเราเขาก็เชิญไป ก็ไม่ได้เป็นการประกวดอะไรครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนขอทั้งสามท่านเห็นบอกว่าทั้งสามท่านนี้เรียนรุ่นเดียวกัน
ใช่ครับเรียนรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วหุ่นนี้ทั้งสามท่านก็เป็นคนทำขึ้นมาจริงๆแล้วเห็นในรูปเห็นว่ามีการสร้างหุ่นปั้นหุ่นด้วย
ใช่ครับ
พวกเราทำทำกันหมดนะครับนักแสดงทุกคนต้องสามารถทำเป็นรู้กลไกของหุ่น
ค่ะ
นะครับว่าเราจะได้เวลาเราเชิดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอะไรมันเป็นปัญหาเวลาเคลื่อนไหวแล้ว
อืม ค่ะแต่ละท่านนี่ทำหน้าที่อะไรบ้างคะในหุ่นในในหุ่นหนุมานตัวนี้
ก็นี่ครับคนแรกนะครับนพดลก็จะเชิดตัวกลาง
ค่ะ
นั่นคือส่วนของศีรษะแล้วก็มือข้างซ้ายนะครับส่วนพี่พี่ชายเฉลิมบุตรนี่ก็เชิดเท้า
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับพี่อู๋ก็เชิดข้างมือข้างขวา
อืมค่ะ
นะครับทั้งสามคนจะทำหน้าที่ต่างกันออกไป
ค่ะ
นะครับ
ทั้งสามท่านเนี่ยยากไหมคะถามพี่เอ๋ยากไหมคะในการที่จะเชิดหุ่นด้วยกันคือทั้งสามท่านนี่มีพื้นฐานในการเรียนโขนมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกทุกคนต้องเป็นโขนก่อนครับ
ค่ะยากไหมคะที่จะต้องแบบว่ามาร่วมมือกันในการที่จะต้องเชิดเชิดเอ่อหุ่นตัวเดียวกัน
ต้องบอกว่ายากนะครับเพราะว่ามันมันต้องใช้ระยะเวลาของการฝึกฝนทั้งศาสตร์ทั้งสองแขนงเนี่ยทั้งโขนแล้วก็กว่าจะมาได้หุ่นเนี่ยมันมันร่วมๆสิบปีแล้วเฉพาะว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ฝึกฝนอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
คือถ้าจะแสดงให้ได้ระดับมาตรฐานอย่างน้อยๆเนี่ยต้องผ่านการฝึกซ้อมสักสองปีขึ้นไปถึงจะถือว่าเป็นเป็นเป็นโปรเป็นมืออาชีพหน่อยครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างในการเรื่องของการแสดงในเรื่องที่จะมาเล่นอย่างเงี้ยใครเป็นผู้เลือกคะคัดเลือกเรื่องที่จะมาเล่น
ไม่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันมาตั้งสมัยเมื่อร้อยกว่าปีก่อนส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องรามเกียรติ์
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยอดนิยมเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่ที่สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของกระบวนท่าการไล่รำนะครับถ้าสมมติว่าเราไปเล่นตัวละครเล่นละครอื่นๆที่มันไม่มีท่ารำเนี่ยมันก็หุ่นเหมือนก็จะความมีเสน่ห์มันจะน้อยลงไปก็แค่เดินชี้ใช่ไหมแต่แล้วเนี้ยเมื่อเราเอามันเล่นโขนเนี่ยแล้วใส่ไปกับตัวหุ่นเนี่ยมันจะมีท่าเฉพาะของมันเป็นท่านาฏศิลป์มันก็เลยทำให้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเล่นเรื่องรามเกียรติ์กันนะครับ
ค่ะ และตอนที่จะมาแสดงในช่วงหน้านี้จะเป็นตอนอะไรคะ
วันนี้ผมจะให้ดูการสาธิตนะครับว่าทั้งสามคนเนี่ย
ค่ะ
จะเชิดหุ่นตรงส่วนไหนบ้างแล้วก็มันมีประวัติความเป็นมานะครับว่าหุ่นคนแรกเนี่ยก็จะมีในลักษณะเชิง
อืม ค่ะ
การแสดงเราจะจะสื่อให้เห็นว่าคนแรกเนี่ยหุ่นเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีคำสาปมาในสมัยพ่อครูแกล
อืม
นะครับเมื่อร้อยกว่าปีนะครับเพราะผมจะสะท้อนให้เห็นว่าคนแรกเนี่ยจะเกิดความกลัว
ค่ะ อืม
ตัวหุ่นไม่กล้าที่จะเชิดไม่กล้าที่จะจับนะครับส่วนคนที่สองเนี่ยมีความกล้าหาญ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับกล้าที่จะจับหุ่นแล้วก็มีการคารวะบูชาครูนะครับส่วนคนที่สามก็คือจะเป็นการไล่ลำของตัวโขน
ค่ะ อืม
ซึ่งหุ่นละครเล็กมาจากโขนนะครับคือโขนจะเออจะเป็นท่าทางที่ใส่เข้าไปในตัวหุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วทั้งสามคนจะมารวมกันเชิดหุ่นได้อย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามชมครับ
ค่ะเพราะในช่วงหน้าค่ะนะคะเรานะคะจะนี่เลยค่ะเทเวลานะคะให้กับช่วงของ Color Jam นะคะมาดูว่าวิธีการเชิดหุ่นเขาเชิดยังไงนะคะและก็นัยยะสำคัญในตัวหุ่นแต่ละตัวเนี่ยยังไงเดี๋ยวคุณเจริญช่วยอธิบายให้เราฟังได้เลยนะคะในช่วงหน้าค่ะในช่วงของ
ได้ครับได้
Color Jam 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 ค่ะ